โอ้นี่ครับนี่ครับตอนนี้หมอกกำลังจะวิ่งเข้าไปที่ องค์พระครับผมครับดูครับ สวยงามมากเลยครับผม
แล้วฝนแรง
ครับผมเรามาถึงแล้วครับแต่ ฝนตกฮะ
เหมาะ พ่อ
ฝนตกเดี๋ยวรอฝนหยุดครับผมครับ
แต่นี้เราเห็นหมอกจริงๆนะแต่หมอกจากฝนนี่แหละ
โอ้นี่ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็ปุ๊บปั๊บทัวร์วันนี้ครับก็จะไป เห็นว่าที่ จังหวัดสระบุรีครับมีวัดวัดหนึ่งครับที่ มีพระองค์สีขาวๆครับอยู่บนภูเขาครับแต่ว่าทางเข้านี่สวยครับผมว่าจะไป พาไปชมหน่อยวันนี้ครับ ชื่อว่าวัด อะไรนะ
ไม่บอกเลย
ก็จะไปนะครับ วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามครับผมครับ ถ้ามีฝนตกลงมาก่อนนะถ้าเราไปถึงจะมีไอหมอกขึ้นเลยนะสวยมากวัดนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับโอเคครับ
นี่เรา
ที่มีไอ้บอกก็หมายถึงตอนเช้า
เหมือนอย่างนี้ดู
เป็นวัดนี้วัดนี้
จะเป็น จะเหมือนอย่างนี้ไหม
จะเหมือนอย่างนี้ไหม สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็นนะจะเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สิ่งที่คิดก็คือจะมีหมอกสิ่งที่เห็นก็คือมีแต่เมฆ
ครับผมโอเคครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไปยังโก้
แล้วฝนแรง
ครับผมเรามาถึงแล้วครับแต่ ฝนตกฮะ
เหมาะ พ่อ
ฝนตกเดี๋ยวรอฝนหยุดครับผมครับเจอพระลางๆแล้วครับผมครับ
แต่นี้เราเห็นหมอกจริงๆนะแต่หมอกจากฝนนี่แหละ
โอ้นี่ครับ เจอแล้วครับโอ้โหสวยมากเลยครับผมครับถ้าฝนหยุดนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอให้ฝนหยุดครับผมครับ นี่ครับตรงเข้าไปเลยครับผมครับ
ที่พ่อจังหวัดอะไรอะ
จังหวัดสระบุรีอ่ะ โอ้โหนี่ขนาดฝนตกๆนะเนี่ย
สวยงาม
โอ้ยภูเขาข้างบนดูดิเนาะ ครับผมนะครับตอนนี้นะครับ ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับน่าจะ พอได้เห็นวิวสวยๆครับผมครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับเดินทางเข้าไปชมนะครับบรรยากาศภายในวัดครับผมครับ นี่ครับทางเข้านี่สวยมากเลยครับนี่ครับฝน คือจริงฟ้าหลังฝนมีเสมอครับผมครับ สวยงามเสมอฟ้าหลังฝนนะครับไปเดี๋ยวพร้อมแล้วเราเดินทางเข้าไปภายในบริเวณวัดเลยครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาๆครับผมครับ วันนี้ทีมงานพวกเราก็มาแบบ เร่งรีบครับวันนี้ครับ มาถึงก็เจอฝนเลยฮะ นะครับ เจอฝนเมื่อกี้นี่ตกหนักมากนะครับ เมื่อกี้ตกหนักมากตอนมาที่ถนนใหญ่ครับ มองไม่เห็นทางเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มโปรยปลายเล็กน้อยครับผม เริ่มซาลงมากแล้วนะครับ เดินทางเข้าไปชมนะครับบรรยากาศทางเข้าวัดนะครับ เรียกที่เรียกกันก็คือนะครับ วัดหลวงพ่อพระขาวนะครับ ถ้าเป็นชื่อเป็นทางการของวัดก็คือนะครับ วัดเทพพิทักษ์ ปุญญารามนะครับ วัดเทพพิทักษ์นะครับ ปุญญาราม ถือว่า เป็นวัดที่ถือว่ามีความสวยงามครับ อันนี้ผมคือมาครั้งแรกนะครับ ผมเพิ่งจะเคยมา จริงๆเนี่ยทางเส้นนี้ผมผ่านอยู่เป็นประจำนะแต่ผมไม่รู้ว่า เป็นมีวัดที่สวยงามขนาดนี้ครับ อยู่บนภูเขาครับลองดูครับ มองดูครับผมครับบนภูเขาเลย เป็นภูเขาทิวทัศน์ยาวนะครับผมครับ ภูเขายาวเลยแล้วก็มีนะครับ พระนี่อยู่ตรงนะครับถนนตัดเข้าไปตรงกลางวัดเลยครับ นะครับ ตัดทางตรงจากถนนมิตรภาพนะครับ ตรงเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้ามาจากทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เราก็มาถึง เลยอำเภอปากช่องมานะครับ ปากช่องมาถึงแก่งคอยเราก็จะเจอนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วครับ ถ้ามาทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้ามาทางจังหวัดสระบุรีนะครับ เราก็สามารถกลับรถนะครับ กลับรถด้านหน้าแล้วก็มาเหวี่ยงซ้ายเข้าหน่อยก็ถึงนะครับ นี่ครับผม วัดเทพพิทักษ์ปุญญารามครับผมครับ ข้างในครับร่มรื่นมากเลยครับผมครับ บรรยากาศฝนตก หยุดไปแล้วครับฝนนะครับ เริ่มจะซาซาเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะพา ชมบรรยากาศภายในวัดครับผมครับ ครับผมตอนนี้ครับเราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงภายในบริเวณวัด นะครับ เทพพิทักษ์ปุณณารามครับผมหรือวัด หลวงพ่อพระขาวครับผมครับนี่ครับเรามาถึงแล้วครับ แต่ว่า ฝนตกครับผมครับ แต่ว่าฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วแต่ว่าฝนยังไม่หยุดฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว เราจะเดินชมวิวกันครับผมครับ เราเดินทางมาครับฝนก็ไม่ตกครับ แต่พอมาถึงวัดนี่ฝนตกครับนี่ครับ หลวงพ่อพระขาวก็อยู่ข้างบนนู้นครับผม นู่นครับ ครับผมชมบรรยากาศวัดครับ นี่ครับผมครับ เดินทางมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวรอฝนหยุดครับ น่าจะสวยเดี๋ยวน่าจะมีหมอกขึ้น รอฝนหยุดสักแป๊บหนึ่งครับผมครับ ครับผมนี่ครับก็คือนะครับ เป็น บรรยากาศนะผมครับ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วครับผม นะครับพาชมบรรยากาศ รอบๆวัดนะครับ จริงๆมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ แต่ เห็นว่าฝนตกก็ได้เดินทางกลับกันเยอะแล้วนะครับ แต่ผมนี่ ยังรอฮะยังรอฝนหยุดอยู่ฮะไม่กลับครับผมครับ นี่ครับดูบรรยากาศสวยมากนะครับ ภูเขาสีเขียวๆนะครับ เนี่ยก็คือเสน่ห์ครับของฤดูฝนครับผมครับ ก็จะมองเห็นอะไรเป็นสีเขียวไปหมดนี่ครับดูครับ มุมนี้เริ่มมีหมอกขึ้นแล้วเห็นไหมครับ นี่เริ่มมีหมอกขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ครับผมครับหมอกกำลังลอยมาอีกสักครู่ผมคิดว่านะ ตามประสบการณ์ผมนะผมว่าหมอกต้องลอยมาผ่านหน้าหลวงพ่อเลยนะ ลอยมาผ่านหน้าหลวงพ่อเลยตอนนี้หมอกกำลังขึ้นครับเห็นไหมครับ นี่คือเสน่ห์ของฝนนะครับผมมีฝนตกลงมาพวกก็จะมีหมอกไอหมอกขึ้นมาครับผมครับ ครับสวยงามครับผมครับ ครับนะครับดูอีกนิดนึงครับผมครับหมอกกำลังสวยครับผมครับ ฝนเริ่มนะครับเริ่มจะหยุดลงแล้วตอนนี้เริ่ม เหลือนิดนึงตอนนี้เริ่มจะมีแสงแดดส่องแล้วครับ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าแดดออกมาหน่อยหนึ่งฝนน่าจะหยุดแล้วทีนี้นะครับ ก็คือนะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆฮะ ไม่เสียเที่ยวที่เดินทางมาวันนี้ครับผมครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ภายในวัดครับผมครับสถานที่กว้างขวางครับที่จอดรถ ครับดีมากครับผมมีห้องน้ำ หลายที่ครับมีห้องน้ำหลายที่ นะครับสบายครับผมครับ สถานที่ก็ถือว่า กว้างขวางสวยงามครับผม
ไหนอ่ะ
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับเราก็ เดินทางมาถึงครับแต่ว่าฝนหยุดนะครับฝนหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เดินชม ของที่ขายภายในวัดครับผมครับ มาชม นะครับของขายนะครับเป็นผลไม้นะครับที่ขายภายในวัดนะครับก็จะมีนี่ มีน้ำข้าวโพดด้วยมีนะครับปลาส้มนะครับ นี่ครับมีน้อยหน่าครับผมครับ
ลูกใหญ่เลยนะ
หรือบักเขียบบ้านผมนั่นเองนะครับ มีน้อยหน่าแล้วก็มีอะโวคาโดฮะ
นี่ เป็นมะเขียบหนังเหรอครับ
นี่นะครับผมก็ นะครับ มาพาทุกท่านได้ชมครับ
อันนี้ลูกอะไรครับพี่
เป็นผลไม้สดๆนะครับของชาวบ้านมานำมาขายเองนะครับ นี่เป็นผลไม้อินเดียนะครับค้าบอกเป็นแม่ค้าบอกว่าเป็น ผลไม้อินเดียฮะ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนะครับ
ครับ
เป็นผลไม้ที่
ใช่
ชาวบ้านนะครับได้ปลูกกันเองนะครับก็นำมาวางขายภายในวัดให้นักท่องเที่ยวได้
บัวหิมะ
ซื้อนะครับเป็นของฝากนะครับ
ก็มีครับ
มีส้มโอด้วยนะครับ เหมือนกันถ้าส่วนมากนะครับผลไม้ก็จะเหมือนอันนี้มีมะละกอนะ เมื่อกี้ผมเห็น มีมะพร้าวเมื่อกี้นะครับเห็นแวบๆไปแล้ว นะครับเป็นกล้วยนะครับมาฝั่งนี้บ้างครับ เนี่ยเป็นผักนะครับ
ครับ
กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ นะครับกวางตุ้งฮ่องเต้
ครับผม นี่จะกรอบไหมพี่
แม่ค้าว่าอร่อยมากนะครับ
กรอบใช่ไหม
ออกของผักคะน้านะคะ ไม่ขมด้วย
ไปผัดน้ำมันหอยนี่กรอบเลยนะครับ
นี่
มีเห็ดนะครับ
เดี๋ยวนี้ยาย หนูยาย
นี่นะครับมีดอกสโหนนะครับก็คือเป็น ผักผลไม้ครับของ
หยุดพอดีเลย
ชาวบ้านนะครับที่เรา
เนี่ยนี้แม่
ชาวบ้านนำมาทำเป็นอาหารกันนี่แหละนะครับ
เอาไปปลูกเล่นไหมเนี่ย
นี่ก็เป็นเห็ดนะครับ
เอาไปปลูกเล่นเอาใส่อะไรไว้เอาไว้หน้าบ้านเรา
สามารถเอามาปลูกที่บ้านได้เลยสำเร็จรูปอันนี้ครับรดน้ำทุกวันเห็ดก็ขึ้นมาเองเลยนะครับ
เล่นเอาไปปลูกเล่นเอาไปปลูกเล่น
นี่ก็คือนะครับ ตลาดก็มีประมาณนี้ครับผมนี่เรามีนกยุงด้วยนะ
นกยงนกยง
นกยุง
หน่อย
นะครับฝนตกเขาเลยไม่ ลำแพนให้ดูนะฮะนี่ผมถ่ายดูนกยุง
วันท่องเที่ยวงาน
นะครับ
นกยงนี่
ก็ถือว่า เป็นธรรมชาติพอสมควรครับในวัดนี้นะครับครับ
หยุดแล้ว
วัดหลวงพ่อพระขาวนะครับ
มันหยุดแล้ว
นี่รถของพวกเรานะครับ นี่นกยุงสวยๆถ้า จริงๆเนี่ยเจอนกยุงเนี่ยต้องมีการลำแพนนะ ลำแพนก็คือกางปีกให้ดูครับ กางหางของเขาขึ้นมาก็สวยมากนกยุงนี่ฮะทีมงานพวกเรากำลัง นะครับละลายซับครับผมกำลังละลายซับอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ครับแฟนผม
นะ
โชว์
บักเกียบครับผมครับ
น้อยหน่าโชว์น้อยหน่า นะครับเป็นของฝากได้แล้วมั้งครับ
บักเกียบเอ็นห้อยครับผมครับ
อุดหนุน นะครับ ชาวบ้านนะครับที่ นำผลไม้มาขายภายในวัดครับ
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับฝนก็หยุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ
มาครั้งนี้ถือว่า
นี่ครับโอ้โหนี่ครับฝนพอฝนหยุดครับ ฟ้าหลังฝนนี่ถือว่าสวยงามเสมอครับผมนี่ครับ โอ้โหครับตอนนี้หมอกจะวิ่งเข้าไปที่องค์พระนะครับ อันนี้นะครับเป็นวัดพระขาวนะครับหรือวัด เทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ เทพพิทักษ์ปุณณารามที่อำเภอปากช่องครับจังหวัดสระบุรีครับผมครับโอ้นี่ครับมีหมอกวิ่งเข้ามานะครับ อันนี้มีนะครับหมอกวิ่งขึ้นมานะครับ เราเดินไปชมกันครับผมครับ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดฮะสวยงามครับ เราเดินไปชมบนสะพานนะฮะ ฟ้าหลังฝนถือว่าสวยงามเสมอครับผมครับ ต้องข้ามไปฝั่งโน้นแม่ นะครับผมดูครับวิวทิวเขานะครับผมครับดูครับ สวยมากครับผมครับวิวทิวเขานะครับ อ๋อ หายากครับแบบ โอ้นี่ครับนี่ครับตอนนี้หมอกกำลังจะวิ่งเข้าไปที่ องค์พระครับผมครับดูครับ สวยงามมากเลยครับผม ครับผมวันนี้นะครับ พวกเราก็ได้มานะครับชื่นชมความสวยงามครับวันนี้ ถือว่า ฟ้าหลังฝนครับสวยงามเสมอครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาไม่เสียเที่ยวครับเราก็ ตอนนี้คิดว่าฝนจะไม่หยุดครับ โอ้นี่ครับ ตอนนี้แดดออกแล้วครับผมโหธรรมชาติสวยงามเสมอดูด้านหลังครับนี่ครับเป็นภูเขาสวยเลยครับครับ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับผมครับ โอเคครับสำหรับทริป ครับผมแสงแดดเข้ามาสวยนะครับนี่ครับ ครับสำหรับทริปนะครับ การเดินทางมาชม ความสวยงามนะครับ ที่ วัดหลวงพ่อพระขาวนะครับ วันนี้เราก็คงจะ สิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้ครับทริปหน้าพวกเราจะไปไหนครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กดติดตาม รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมครับทริปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผมครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ น้องครับแฟนผมฝั่งนู้นครับ บ๊ายบายไปแล้วครับผมครับ